โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม KRITSOYA นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวบล็อกที่เราสั่งจากร้านมานะครับกว่าจะได้ของเนิ่นนานเหลือเกินนะครับ แต่ของก็เริ่มเข้าร้านแล้ว ก็เรามาดูกันดีกว่านะ เราก็ต้องมาปัดแปดกล่องใช่ไหม กล่องก็ใหญ่พอสมควรนะ แปลว่าเขาอาจจะแพ็คมาให้แบบอย่างดีเยี่ยมนะครับ เพราะว่าร้านนี้เขา แพ็คมาให้ดีอยู่แล้วนะครับ ปกติอย่างเงี้ย ก็มันมีประมาณ 3 อย่างนะในกล่องนี้นะครับ
ปาดปุ๊บ แล้วก็ สุดท้าย
เอ้ย เอ้ย ช่างแม่งครับ ฉีกกระชาก โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรกันครับ โอเค กล่องมันไปปิดแบบ มันลงล็อกไม่ได้ไง โอเคครับ อ่ะ เริ่ม เราเอาออกมาเรียงก่อนดีกว่า ของไม่เยอะนะครับ ของไม่เยอะ อ่ะ หมดละ น่าจะหมดละ โอเค ของไม่เยอะ แต่ว่าต้องกล่องใหญ่นะครับ เริ่มจากหนังสือนะครับ สะดุดรักยายแฟนเช่านะครับ มันเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงมีไอ้เจ้ากระบอกนี้มานะครับ ก็คือ สิ่งนี้นั่นเอง หนังยางปลิวไปแล้วนี่ครับ อันนี้สวยนะครับ ลายนี้สวยๆ ก็คือเป็นของปกพิเศษแฟนเช่าเล่ม 23 ที่ผมเพิ่งได้รับมานะครับ อ่ะ เราดูอันนี้เสร็จเราจะวางเอาไว้นะครับ เรามาดู หนังสือกันนะ ก่อนอื่นก็ ปาด ปุ๊บ โอเค แต่พวกนี้มันไม่ใช่ไฮไลท์นะครับ พวกนี้ไม่ใช่ไฮไลท์แต่ประการใดทั้งปวงนะ ไฮไลท์เรามัน ไม่ได้อยู่ที่นี่ เราแค่มาคั่นเวลานะครับ อันนี้ก็เหมือน เป็นแค่คนคั่นเวลาของเรานะครับ คนไม่จริงใจ อ่ะ นี่ครับปกพิเศษไม่มีอะไรนะครับ ก็ธรรมดานะ คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ แฟนยืด ต่อไปนะครับ กล่องรักวัยใสนะครับ เรื่องนี้สนุกมากนะครับสำหรับผมนะ ในช่วงแรก ส่วนช่วงหลังไม่รู้เหมือนกัน ปกก็พับมาเบี้ยวๆนิดนึงป่ะ ปกพับมาเบี้ยวนิดนึงนะครับ แต่ว่าปกคมดีนะ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าเรื่องปกก็นิดหน่อย โอเคนะครับ ก็กล่องรักวัยใส Blue Box นะครับ 1 เล่ม ตอนแรกก็คิดว่าสยามอินเตอร์อาจจะได้ไปนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่นะครับ มา เรามาดูไฮไลท์เลยดีกว่า ลิ้นผมเปรี้ยๆหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร ทุกคนฟังได้ ผมเชื่อมั่นนะครับ อ่ะ เรามาดูไฮไลท์เรานะครับ สิ่งที่ ผมว่าเวลาเก็บครบแล้วมันมีมันเนี่ย มันรู้สึกดีดีนะครับ นั่นคืออะไร นั่นสิ นะครับ อ่ะ เห็นอย่างนี้รู้แล้วครับ ยังไงก็รู้แล้วใช่ไหม ถ้าเป็น pro player นะครับ เห็นก็ อ๋อ อยู่แล้วนะครับ มา กระดาษเราจำเป็นต้องเก็บไหม ไม่ต้อง นะครับ อย่างเราเข้าตู้แล้ว ตาด้าน บล็อกพิเศษนะครับ ของเรื่อง โห มันบุบทุกมุมเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาตั้งใจทำมนนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับบล็อกเรื่อง ยากแท้จริงหนอรักของโอตาคุนะครับก็เดินทางมาจบทั้งหมด11เล่มถ้วนนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวดูลาย นะครับแต่ก่อนดูลายเดี๋ยวเราจะไปหยิบหนังสือมา แทนนะครับ ก็คือยากแท้จริงหนอรักของโอตาคุนะครับเดินทางมาจบเรียบร้อยอ่านถามว่าถึงไหนแล้วไม่ถึงไหนเลยครับผม นี่ นะครับทั้งหมดกี่เล่ม11เล่มจบนะครับเดี๋ยวผมมีเล่มปกพิเศษของเล่ม10อีกนะครับเราเอาไงดีเราเอาปกพิเศษแยกออกไปแล้วกันนะครับเรามาดูปกพิเศษก่อน กับปกธรรมดานะครับ ปึ๊บ นี่ครับปกพิเศษจะเป็นตอนเด็กนะครับของทั้งคู่ส่วนปกธรรมดาจะเป็นตอนโตก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับบริบทยืนแต่ก็หน้าเหมือนกันนับยิ้มนะครับไม่มีอะไรเลยนะความต่างข้างในเนื้อหาก็เหมือนกันแต่ปกพิเศษมันจะมาพร้อมบล็อกนั่นเองนะครับความต่างซึ่งปกพิเศษเนี่ยของเรามีตำหนินิดนึงนะครับซีลเรามีตำหนิเห็นไหมแต่มันคงไม่ถึงข้างในนะครับเท่าที่ดูเป็นแค่ตำหนินิดหน่อยนะครับจากรอยถลอกนิดเดียวนะครับมันก็เป็นแค่ซีลนะซึ่งเดี๋ยวเล่มนี้เราเก็บนะครับผมมีโซนที่ผมแยกไว้สำหรับปกพิเศษอยู่แล้ว เราก็ต้องมาแกะอันนี้ทิ้งนะครับถ้าจะเอาเข้ากล่อง ปึ๊บ มีกี่เล่มที่ใส่2เล่มอ่ะ ทุกคนดูโต๊ะผมดิ ตอนนี้คือโคตรรกอ่ะเรามาใส่ลองใส่กล่องกันดูนะครับ กล่องเราต้องรีวิวลวดลายไหมถ้า จะเหมาะสมเราก็ต้องให้ดูนะครับอ่ะข้างๆนะครับเป็นคู่ของน้องพระเอกหลักนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับอันนี้ก็คู่พระเอกเลยนี่ก็คู่เพื่อนเพื่อนร่วมงานพระเอกนะครับข้างล่างก็รักพิมพ์3คู่นะครับทวนข้างบนก็เป็นชื่อเรื่องผมว่ามันก็สวยกระทัดรัดดีนะครับกล่อง ก็ตามวัสดุนะครับก็กระดาษแข็งธรรมดานะครับไม่มีอะไรมากแล้วก็เริ่มใส่เล่มที่1ซึ่งเรื่องนี้นะครับเล่มจะค่อนข้างบางนะครับมันก็จะทำให้เรา โอ๊ย สั่นไม่ตรงเหรอ เบี้ยวนิดนึงนะครับซึ่งพอมันค่อนข้างบางเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยกินพื้นที่นะครับปุ๊บ3ใช่ไหมแล้วก็4 5ฟึบ6ฟึบ7นะครับมันก็จะเป็นปกรูปคู่นะครับของแต่ละคนนะ ของแต่ละคู่นะครับสลับกันไปสลับกันมานะครับ8 9 10นะครับแล้วก็สุดท้าย finally 11นะครับเราไปแกะมันตอนไหนวะเนี่ย ใส่ได้ไหม อาจจะต้องนี่ได้แล้ว พอดีเป๊ะนะครับ ใส่เป็นปกธรรมดาไปเนาะเพราะว่าปกพิเศษเนี่ยจะไม่มีราคานะครับเอาไปไว้ที่อื่นดีกว่า ปกธรรมดาพอใส่เป็นราคาเป็นสีนะครับฟิงแต่อันนี้จะเป็นปกที่มันเงาสะท้อน กว่าชาวบ้านเล่มอื่นเขานะครับเป็นไงทุกคนอยากได้ละสินะครับก็ตัวกล่องน่าจะยังพอหาได้ชิวๆนะครับแต่ว่าตัวหนังสือผมไม่แน่ใจว่ามันหายากหรือเปล่าเพราะว่าผมเริ่มเก็บตั้งแต่แรกเคยคิดจะขายนะครับแต่ดีใจนะครับที่ยังไม่ขายถือว่า คิดถูกนะครับเดี๋ยวก็ถ้าเซตนี้ก็8เท่าไหร่เล่มละ8ใช่ไหมครับ8 10เป็น80 80เป็น880บวกกล่อง450ก็เกือบ 1,500 นะครับกล่องนี้แบบราคาปกนะครับเพียวๆรวมเล่มนี้ด้วยนะประมาณนี้ครับ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะเพราะว่าอ๋อนาฬิกานะครับบ่าย 2:52ก็ทุกคนเห็นเวลาเมื่อกี้ใช่ไหมถ้าอยากรู้ว่าคลิปลงช้าลงเร็วนะครับลองเทียบดูว่าผมตัดนานแค่ไหนคือคลิปเนี่ยตัดแป๊บเดียวนะครับแต่ที่นานคือเดี๋ยวค่อยตัดก็ได้ดูอีกสักคลิปอะไรเงี้ยนะครับเลื่อน YouTube ก็หมดวันนะครับรอบนี้มีแค่นี้นะครับส่วนงานหนังสือสามย่านนะครับใครที่ได้ไปนะครับรักพิมพ์วันนี้นะครับของแรเพียบนะครับวันแรกก็คือวันที่29นะวันนี้นะวันที่อัดคลิปนี้คือวันที่29ของแรเต็มเลยนะครับซึ่งผมอยากได้หลายเรื่องเหมือนกันนะครับแด่เธอผู้เป็นนิรันดร์อะไรเงี้ยนะครับมีไปลงในงานคือทำไมไม่ลงเว็บด้วยนะครับบางคนเขาไม่อยากไปเนาะ นะครับเรามันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะเนาะแทนที่จะ ลงเว็บด้วยอะไรด้วยนะครับไม่ครับ ไปแย่งกันหน้างานนะเห็นเมื่อเช้าดูในกลุ่มนะครับ หลังเปิดงานนะคนที่เขาไปต่อทีหลังแบบมาแบบเร็วแล้วนะคือแบบมาตอนเปิดงานเนี่ยคิว400 500คิว400 500นะครับแล้ว จากได้คิว1เหมือนจะเป็นตี 3นะครับไปต่อน่ะคือ มันคงเป็นอาชีพไปแล้วแหละครับหิ้วหนังสือมันหิ้วมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ามันมีคนที่เขาจะไปไม่ได้แต่คนที่กวาดไปเก็งกำไรเนี่ยนะครับมันก็ไม่ดีเลยนะครับผมว่ามันหนังสือเนี่ยมูลค่ามันคือเนื้อเรื่องข้างในนะครับบางคนเขาอยากอ่านนะมันจะได้สนับสนุนลิขสิทธิ์แท้อะไรเงี้ยนะครับแต่มันก็ไม่มีให้อ่านนะครับซึ่งผมไม่แนะนำนะว่าคุณบอกว่าเอ้ยไม่มีไปอ่านเถื่อนอะไรเงี้ยเราว่ามันไม่ค่อยดีนะครับคือผมว่าการ์ตูนหลายค่ายสนุกนะครับโดยเฉพาะสยามอินเตอร์เนี่ยสนุกนะครับใช้ได้เลยแต่ละเรื่องซึ่งค่อนข้างถูกกับรสนิยมผมแล้วก็ฟินิกซ์นิยายผมก็ชอบนะครับหลายๆค่ายลองเปิดใจมากกว่ารักพิมพ์ดูครับเพราะว่าถ้ารักพิมพ์จริงๆถ้ามาเล่นทีหลังเนี่ยสมมุติคุณอยากได้เรื่องเอาเรื่องอะไรเอาเรื่องนี้ก็ได้เนี่ยอยากได้เรื่องเนี้ยครบๆนะครับราคาปกแบบมิตรภาพเนี่ยพร้อมกล่องเนี่ยกล่องหาได้แต่บางเล่มเนี่ยมันขาดนะครับคุณก็ต้องไปซื้อแพงเพิ่มอีกอ่ะมันก็นะไปดูค่ายอื่นก็ได้นะครับสยามอินเตอร์ฟินิกซ์นะครับก็มีเปิด pre นะฟินิกซ์จะทุกเดือนสูบเงินนะครับก็แพงแห้งนะครับถ้าซื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะพวกเป็นเซตอย่างเงี้ยแต่คือผมชอบนิยายที่เป็นเล่มแยกๆอะไรมากกว่ามันประหยัดดีนะครับเอาง่ายๆคือผมไม่มีตังค์เนี่ยแค่ซื้อเซตนี้ผมก็แห้งแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้แบบผมยังก็อายุพอสมควรแต่ว่าก็ยังเรียนอยู่นะครับเรียนมหาลัย นะครับก็ยังไม่ได้หางานทำมีเงินรายได้ประจำเป็นหลักเป็นแหล่งเงี้ยก็ใช้เงินเก็บเอานะครับมันก็ได้เท่าที่ทุกคนเคยเห็นนะครับว่าผมมีอะไรบ้างก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับผมดีตรงนี้ว่าผมเข้าวงการหนังสือได้ ได้ไวนะครับ คือหลายคนที่เข้ามาช่วงนี้นะครับลำบากหน่อย ผมไม่รู้ว่ามันเริ่มนิยมหรือว่ามันนิยมอยู่แล้ว แต่เหมือน 2-3 ปีนี้มันค่อนข้างคนเริ่มหันมาอ่านการ์ตูนเยอะเหรอ ผมเป็นพวกชอบอ่านตั้งนานแล้ว ผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าอาจจะอ่านกันมานานแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าแค่ค่ายนี้มันผลิตของมาไม่พอ คนก็เลยเห็นช่องทางเลยเอาไปเก็งมันกลายเลยเป็นว่ามันไม่พอนะครับ ก็เลยไม่รู้เลยจริงๆว่าสรุปมันเป็นยังไงนะครับ ก็ใครที่ไปเดินงานหนังสือก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไปวันแรกนะครับ รักพิมพ์เนี่ยก็ใส่หน้ากากดีๆนะครับ ล้างมือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะ ผมก็คงแนะนำได้แค่นี้อ่ะสุดท้ายนะครับเรามาโปรโมทดีกว่า โปรโมทนะครับก็คือ ผมไม่น่าจะยังไม่เคยพูดในช่องนะครับ แต่ว่าใน description โอ้โห description นะครับ ก็น่าจะมีให้เห็นอยู่นะครับสำหรับเพจโซยานะครับ นี่นะครับเพจโซยา ก็จะมีโพสต์อยู่ไหนอันนี้นะครับโพสต์ก็จะมีแชร์บ้างนะครับ ว่าเนี่ยอันนี้ก็คือเล่มใหม่ในงานนะครับ หนังสือออกใหม่ Summer Book Fest นะครับจำหน่ายเลยนี่นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมก็อยากได้นะครับ เรื่องนี้ก็อยากได้ เรื่องนี้ด้วยนะครับ3แล้วก็ เรื่องนี้นะครับ100วันที่เธอจากไปนะครับ ก่อนที่เธอจะจากไป 3-4 เรื่อง 4 เรื่องนะครับ ผมก็โดน แต่มันสำหรับเดือนหน้าทั้งเดือนเลยมั้ง นะครับ เนี่ยแล้วก็มีแชร์คลิปที่ผมลงนะครับ แชร์ข้อมูลนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้แชร์แบบละเอียดนะ ไม่ได้แชร์เยอะมาก พอแบบนึกได้ก็แชร์เนี่ยสุดท้ายก็คือเธอใช่ไหมแล้วก็แชร์ไปนะครับ แชร์แชร์แชร์ Instagram นะครับ เพิ่งทำเลย ssoya_014 นะครับ ก็จะเป็นลงอนาคตอาจจะทำพวกคลิปเรียวนะครับ ที่มันแบบเป็นวิดีโอน่ารักน่ารักนะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ช่ำนะครับ อันนี้ก็ถ่ายรูป อันนี้ก็จะเป็นคุณชิกิโมรินะครับ นี่ก็ถ่ายลงสวยมากปกเรื่องนี้คือ the best จริงๆนะครับ ลายเส้นเขาโคตรสุดแค่ดูลายเส้นปกก็คุ้มแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับ ใครไม่มีก็ ไม่รู้หาได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน หลายๆเรื่องมันขาดนะครับ เรื่องที่เป็นอนิเมะมันก็เป็นเรื่องปกติของรักพิมพ์ไปซะแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ โปรโมทเพจนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ใต้ลิงก์นะ ใครจะเราไปกดติดตาม หรือใครจะไปกดติดตาม Instagram ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย คามุย